สวัสดีครับ โต้จาก InTrendMall นะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับ โดยสินค้าที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Peak Design Car Vent Mount ที่ยึดมือถือในรถยนต์แบบเสียบช่องแอร์กันนะครับ ซึ่งจะมีจุดเด่นและคุณสมบัติที่น่าสนใจอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ Peak Design Car Vent Mount นะครับ ปัจจุบันมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นก็คือ Car Vent Mount กับ Car Vent Mount Charging ครับ Car Vent Mount ตัวนี้นะครับจะใช้ติดมือถือในรถยนต์ได้เพียงอย่างเดียว แต่ในส่วนของ Car Vent Mount Charging นอกจากจะใช้ติดมือถือในรถยนต์ได้แล้วยังสามารถชาร์จแบบไร้สายได้อีกด้วย โดยทั้งสองรุ่นนี้จะมีจุดเด่นที่ต่างจากที่ยึดมือถือแบบเสียบช่องแอร์ทั่วไปนะครับ จุดเด่นแรกก็คือระบบ SlimLink นะครับ เป็นระบบการติดตั้งมือถือจาก Peak Design ซึ่งจะใช้เป็นแม่เหล็กนะครับในการติดตั้ง โดยหากเรามีตัวเคสของ Peak Design นะครับ แล้วก็นำมาวางใกล้กับตัว Car Vent Mount ตัวนี้ก็จะ ติดแน่นแล้วก็ แน่นหนาประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมือถือที่สามารถใช้งานได้กับตัว Car Vent Mount นะครับ ก็คือจะเป็นมือถือที่ใส่เคสของ Peak Design นะครับ ก็คือจะติดกันแบบนี้แล้วก็ถอดสามารถถอดได้ด้วยมือเดียว ต่อมาก็จะเป็นเคสที่ติดกับตัว universal adapter ตัวนี้นะครับ ก็คือจะแรงดูดเท่านี้เหมือนกัน แล้วก็สามารถถอดได้ด้วยมือเดียว สุดท้ายนะครับก็จะเป็นมือถือที่มีระบบ magsafe แบบนี้นะครับ ก็คือสามารถใช้ติดกับตัว Car Vent Mount ได้เช่นเดียวกันครับผม จุดเด่นถัดมานะครับ Car Vent Mount ก็จะมีความมั่นคง แล้วก็ความเสถียรค่อนข้างสูง โดยไม่ว่าจะขับขี่ในรูปแบบใดนะครับ เจ้าตัว Car Vent Mount เนี่ยก็จะติดแน่น แล้วก็ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยครับ หายห่วง และสิ่งที่ทำให้ Car Vent Mount ตัวนี้นะครับ มีความมั่นคงที่สูงอีกอย่างก็คือจุดล็อก สอง จุดนะครับ โดยจุดแรกจะเป็นจุดตะขอ ซึ่งสามารถปรับได้ตามความลึกของขนาดช่องแอร์นะครับ แล้วก็สามารถลดได้ จุดที่สองก็คือจะเป็นตัวหนีบนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางสามารถปรับขึ้นลงได้ตามขนาดความกว้างหรือขนาดความห่างของช่องแอร์ครับผม ซึ่งจุดล็อกทั้ง สอง จุดนี้นะครับทำให้ตัว Car Vent Mount สามารถติดกับช่องแอร์ได้อย่างแน่นหนาและปลอดภัย จุดเด่นถัดมาก็คือแขนที่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราปรับตำแหน่งของมือถือได้อย่างอิสระ และที่สำคัญก็คือมันไม่บังช่องแอร์นั่นเอง และสุดท้ายก็คือการออกแบบอย่างพิถีพิถันนะครับ โดยโครงสร้างของตัว Car Vent Mount เนี่ยจะทำด้วยอลูมิเนียมคุณภาพชุบอโนไดซ์ ต่อมาจะเป็นตัวหัวบอลนะครับที่สามารถปรับได้อย่างง่ายดาย ซึ่งออกแบบโดยทีมวิศวกรที่ออกแบบ Peak Design Travel Tripod ครับ และแผ่นกันลื่นตรงนี้สามารถกันรังสี ยู วี ได้ครับ ทีนี้แล้วช่องแอร์ที่สามารถใช้งานได้มีอะไรบ้างช่องแอร์ที่ใช้งานได้จะมีลักษณะช่องปรับลมเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนตามรูปภาพนี้นะครับ โดยจะต้องมีความกว้าง ความสูง และความลึกของช่องปรับลมตามรูปภาพนี้เลยครับ ในส่วนของช่องแอร์ที่ไม่สามารถใช้งานได้จะเป็นลักษณะตามรูปภาพดังนี้ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ Peak Design Car Vent Mount ที่ติดมือถือในรถแบบเสียบช่องแอร์ทั้ง สอง รุ่นครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีและเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ